หลักการจำก็คือจำใจไปเอานะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับทศติวสเตอร์นะครับซึ่งในวันนี้ก็มาเจอกันใน EP ที่ 10 นะครับ คำครุคำลหุนะครับหรือว่าเสียงหนักเสียงเบา แต่ก่อนอื่นเรามาทราบถึงคำครุ คำลหุกันก่อนนะครับว่าคืออะไรนะครับคำครุคำลหุนะครับก็จะเป็นคำที่บอกลักษณะของเสียงคำ หรือพยางค์ มีส่วนสำคัญมากสำหรับการแต่งคำประพันธ์ประเภทฉันท์ ก็เช่น อินทรวิเชียรฉันท์จะต้องมีบังคับครุลหุด้วยนะครับตัวอย่างนะครับดังภาพเราก็จะเห็นเป็นโครงสร้างอินทรวิเชียรฉันท์11นะครับ ก็คือฉันท์ที่มีลีลาอันรุ่งเรืองงดงาม ประดุจฟ้าอาวุธของพระอินทร์นะครับ ใช้เป็นบทชม บทคร่ำครวญ บทสวดและบทพากย์นะครับจากภาพเราจะเห็นนะครับว่ามันจะมีบาทที่1ถึงบาทที่4นะครับ ซึ่งจะมีบังคับก็คือ คำครุและคำลหุนะครับดังภาพ เพื่อจะบังคับใน เสียงที่เน้นหนักกับเสียงที่เน้นเบาจะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นครุนะครับบังคับครุ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลหุ คำครุนะครับก็คือเสียงหนักนะครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นดังภาพเลยนะครับ ซึ่งนะครับคำครุเนี่ยก็คือพยางค์ที่ประสมด้วย m i i l นะครับจัดเป็นคำครุเพราะว่ามีตัวสะกดหลักการจำก็คือจำใจไปเอานะครับคำว่าจำใจไปเอา แล้วก็คำครุเนี่ยก็คือเป็นพยางค์ที่มีมาตราตัวสะกดทุกมาตรานะครับ ทุกมาตราก็คือหลักการจำก็คือ กบฏกับนมยวงนะครับกบฏก็คือคำตายนมยวงก็คือคำเป็นนะครับกบฏคืออะไรนะครับกอไก่ตัวแรกก็คือแม่กกบอใบไม้ก็คือแม่กบดอเด็กก็คือแม่กดนมยวงล่ะนมยวงนอหนูตัวแรกก็คือแม่กลนะครับมอมาก็คือแม่กลมยอยักษ์ก็คือแม่เกยวอแหวนก็คือแม่เกลงองูก็คือแม่กงตัวอย่างนะครับคำว่ารักคำว่าชิดคำว่าชอบ นะครับคำครุก็ยังเป็นพยางค์ที่ประสมด้วยสระเสียงยาวเท่านั้นนะครับซึ่ง ไม่มีตัวสะกด นะครับตัวอย่างเช่นมาหา พารา ที่การจำคำครุก็คือ คำว่าครุนะครับเราเห็นสังเกตว่ามีคอควายตัวข้างหน้าเราก็เลยก็จะให้หลักการจำก็คือคอควายนะครับมีคอควายหลักการจำเราจะจำเป็นควายนะครับเพราะนะครับควายเนี่ยตัวหนักนะครับ แล้วก็ตัวหนักเนี่ยเพราะมีเสียงตัวสะกดนะครับมีเสียงตัวสะกดถ้าไม่มีเสียงตัวสะกดควายมันก็จะตัวยาวนะครับควายมันตัวยาวก็เทียบเท่ากับสระเสียงยาวนะครับซึ่งหลักการจำสรุปก็คือครุหลักการจำก็คือควายนะครับ ควายซึ่งตัวหนัก เพราะมีเสียงตัวสะกดถ้าไม่มีตัวสะกดควายมันตัวยาวก็คือ สระยาวนั่นเองนะครับ คำลหุหรือว่าเสียงเบานะครับ เป็นคำที่เสียงเบานะครับสัญลักษณ์ก็คือดังภาพนะครับคำลหุก็คือวิธีสังเกตก็คือพยางค์นะครับที่ไม่มีพยัญชนะตัวสะกดแล้วก็เป็นพยางค์ที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นคำว่าแพะ คำว่าแกะคำว่านะคะชิชะ นะครับแล้วก็รวมถึงคำว่าบอ นะครับบอซึ่งแปลว่าไม่นะครับนะก็คือใช้กับสถานที่ ทะก็ เพราะเป็นพยางค์ที่ออกเสียงสั้น และไม่มีเสียงพยัญชนะสะกด หลักการจำนะครับก็คือลหุเนี่ย คำว่าลหุจะมีลอลิงใช่ไหมครับดังนั้นหลักการจำเราก็จะให้จำคำว่าลิงนะครับ ลิงตัวเบานะครับเมื่อตัวเบาแล้วนะครับก็จะมีตัวสั้นทั้งตัวเบาและสั้นนะครับก็จะเทียบเท่าถึง ลิงตัวเบาก็คือสระสั้นแล้วก็ไม่มีเสียงตัวสะกดนะครับหลักการจำก็คือลิงตัวเบาเพราะตัวสั้นหรือว่าสระสั้นแล้วก็ไม่มีเสียงตัวสะกด ตัวอย่างนะครับตัวอย่างคำว่าพระองค์เสด็จเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานสภากาชาดไทย นะครับซึ่งนะครับคำว่าพระองค์เสด็จนี้ก็จะเรียงตามคำอ่านคำสะกดนะครับ เรามาดูกันนะครับโดยกรอบสีแดงเนี่ยคือคำครุหรือว่าเสียงหนัก กรอบสีน้ำเงินก็คือคำลหุนะครับคำว่าพระนะครับก็คือ เป็นคำลหุนะครับเป็นคำลหุเพราะว่า เป็นสระเสียงสั้นนะครับ องค์นะครับองค์นะครับก็จะเป็นคำครุสะก็จะเป็น คำลหุ เด็ดนะครับก็จะเป็นคำครุ เพราะว่าอยู่ในแม่กฎพระก็จะเป็นคำลหุเพราะว่ามีเสียงสั้น ราชนะครับก็จะเป็นคำครุนะครับซึ่งอยู่ในแม่กฎ ชะนะครับก็จะเป็นคำครุ ดำนะครับก็จะเป็นคำครุนะครับซึ่งเงื่อนไขก็คือ จำใจไปเอานะครับ เนินนะครับ เนินก็จะเป็นคำครุแม่กลนะครับ ไปก็คือจำใจไปเอานะครับก็อยู่ ในเงื่อนไขของคำครุ ทรง นะครับก็จะเป็น คำครุนะครับ เปิด นะครับก็จะเป็นคำครุแม่กฎนะครับ งานก็จะเป็นแม่กลนะครับงานก็จะเป็นคำครุ สะก็จะเป็นคำลหุ พาก็จะเป็นคำครุ กาก็จะเป็นคำครุ ชาติก็จะเป็นคำครุ ไทย ก็จะเป็นคำครุถ้าเพื่อนๆนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัย ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ